เจอกันเพราะหน้าที่ แอฟและสงกรานต์หลังหย่า ความรักที่ไม่เป็นดั่งฝันของนางเอกหน้าหวานอย่างแอฟกับหนุ่มสงกรานต์ที่ถึงแม้หลังจากที่แยกทางกันไปแล้วฝ่ายชายจะไปมีรักครั้งใหม่แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดี หากย้อนไปถึงเส้นทางความรักของทั้งสองคนนั้นเรียกได้ว่าดูแล้วจะเป็นความรักที่โรยด้วยกลีบกุหลาบจากที่ฝ่ายชายเคยเข้าวงการมาจากการเป็นนายแบบแต่ด้วยในตอนนั้นเป็นช่วงที่คิดแต่จะสนุกติดเพื่อนเอาแต่เที่ยวเตร่ทำให้คุณพ่อของเขาต้องส่งไปเรียนที่นิวซีแลนด์หลังจากนั้นก็ได้กลับมาดูแลโบนันซ่าแต่ถึงอย่างนั้นก็มักจะมีข่าวกับดาราสาวในวงการอยู่บ่อยครั้งและแต่ละคนก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆทั้งนั้นทำให้เขาขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วภายหลังก็ไปออกรายการพร้อมกับบอกชอบสาวแอฟผ่านสื่อซึ่งทั้งสองคนก็ค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นความรักที่หวานชื่นและได้วิวากันในที่สุดที่โบนันซ่าเขาใหญ่มีความรักมีความสุขตามประสาและได้มีน้องปีใหม่ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกจนภายหลังก็มีคนมาบอกว่าสงกรานต์นั้นยังคงไปเที่ยวใช้ชีวิตเหมือนเดิมและทางแอฟเองก็บอกว่าเธอนั้นเดินออกจากบ้านที่โบนันซ่ามากว่า2 ปีแล้วและอย่างที่หลายคนรู้กันเขาเองก็ได้มีความรักครั้งใหม่แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่ของพ่อและแม่เช่นเคยอย่างครั้งนี้ที่ฝ่ายหญิงได้โพสต์ภาพบุตรสาวขณะที่กำลังไปร่วมงานโรงเรียนแต่ก็มีตาดีสังเกตเห็นคุณพ่อของน้องปีใหม่นั่งร่วมเฟรมอยู่ห่างๆอีกด้วยทำเอาแฟนคลับลุ้นไปตามๆกันว่าทั้ง3คนจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้อีกครั้งหรือเปล่า